สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อบ่าวเซียงคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่าวเซียงคนเมืองศรี ก็มื้อนี้บ่ได้มากินก้อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาต้มซั่วกบใหญ่ๆ พี่น้อง มื้อนี้ต้มซั่วกบครับ มื้อนี้ต้มกบแล้วก็ซั่วเนาะครับเนาะ ว่า โอ้ย กบใหญ่ นี่ครับ ตัวบักเอฟเลยครับ เอาเว้ย นี่สองตัว ต้มใหม่ๆ ครับ ฮ้อนนี่ ผักกะมีสะเดาพร้อมพี่น้อง แจ่วก็มีครับ แจ่วก็มี ข้าวเหนียวก็คือเก่าครับ กระติบน้อย กินบ่เบิดจักเทื่อนะ โอ้ แซ่บนี่ มีผักกาด ผักชีหยัง บักถั่วก็มีพี่น้อง โอ้ มื้อนี้สุดยอดครับ มื้อนี้เมนูมื้อนี้แซ่บแซ่บ เหมือนก้อยกันกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวเซียง เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเนาะ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวกระติบ มันฮ้อนนะพี่น้อง โอ้ย เต็มกองคือเก่า แซ่บครับ มา มาพี่น้องมา คักเลย อื้อหือ เปิดน้ำ ฮ้อนพี่น้อง เนี่ย แจ่ว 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 แจ่วปลาร้า ว้า แซ่บ โอ้ย คักพี่น้อง กบตัวนี้เองนะครับ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้ เข้าท่า เฮ็ดเองพี่น้อง ตำแจ่วปลาร้าก่อน ผักสะเดาครับ พี่น้องเชื่อบ่ ผักสะเดาเนี่ย จนอายุปานนี้แหละ 40 กว่า มีแต่เก็บให้เพิ่น บ่เคยกินจักเทื่อ ติดมือเลย หอม ขาตัวยังไง โอ้ย เบิดแล้ว นัวครับ มารอบค่ำคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดงานครับ ยังเว็นบ่มีเวลาเฮ็ดดอกคลิป เพราะว่างานที่ทำมันบ่ถึงสิว่างจนไปเฮ็ดคลิปได้ครับ เอาติดมือไป ตั้งแต่เฮ็ด ข้าวเหนียว ผักกบ ครบกระดูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง จ้ำแจ่วอะ มีแฮงพี่น้อง ฮ้อนๆ จังเตเห็ด มันแต่ขากบ ขาใหญ่ <laughs> เรียบร้อย พี่น้องเด้อ ถ้าซั่วมันสิใส่หอมหลายอย่างพี่น้อง ต้มส้มธรรมดามันสิใส่แต่บักขามอ่อน ใบบักขาม ข้าวติดมือ ขออภัยพี่น้อง คือจั่งบ่ได้ไปเล่นดินเหนียว ข้าวมันติดมือ โรงงานก็มีแต่เหล็กกับไม้ ว้า โดนๆ กินพี่น้อง โอ้ย เข้าท่าปลาเรือ หัวกบ ตับ น้ำมันมัน เนี่ย จ้ำแจ่วจั่งซี้ จ้ำแจ่วจั่งซี้ เฮ็ดหยังมื้อนี้ โมมกินล่ะครับ สะเดาคืนถิ่น ขมนำ เบิดให้ ขออภัยพี่น้อง แกงตีนกบ โอ้ บ่แม่น มักกบพริก กระดูกอ่อน บ่ให้เหลือ โอ้ คักพี่น้อง เฮ้ย กินนั่นแหละ ตัวกบ ตัวกบใหญ่เด้ มัน โอ้ย มันกบน้อย เบิ่งเขาโตมันมา เจ้า ใจเลยใจอยู่นะ ขาโตเนอะ ว้าว กระดูกอ่อนขากรรไกรมันเป็นของแซ่บ โอ้ คักพี่น้อง แซ่บหลาย บ่ได้กินมันแล้ว ต้มซั่วกบ เฮ็ดเองแต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดมันยากหรอกครับ มันอยู่ที่การปรุงนะครับ บางทีการปรุงแต่ละจังหวัดมันบ่คือกันเนาะครับเนาะ คือว่าต่างประเทศ คือพี่น้องทางลาวจั่งซี้เนาะ แต่บ้านบ่าวเซียงสิปรุงต้มซั่วกบนี่เฮ็ดคือก้อยเลยแหละ เฮ็ดคือก้อยดิบเด้อ บ่ใส่แต่ดีแค่นั้นแหละ <laughs> ใส่ดี ใส่ดีบ่ใส่ครับ ใส่นี่แต่ใจนั่นล่ะ สองโตเอกเลย ใส่อีก มันกับหนัง อันนี้เท้ากบ กินโลดเท้ากบ แล้วฮู้บ่ เป็นหยังวะติ สิได้กระโดดก้าวไกล กินโลด อย่างแซ่บพี่น้อง หนังกบนี่อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดต้มกบบ่ได้กินหนังมันนะเว้ย ส่ำบ่ได้กินกบดอก คือถ้าสิเอาออกดีบ่ใส่ ก็เอาตากแห้งเด้อ มาทอดนั่นน่ะ ทอดกรอบๆ ให้มันแห้งหน่อย ทอดกรอบๆ อะ โอ้ย ตำบักหุ่งเลย เกลี้ยงตับพี่น้อง เหลือแต่น้ำ เท้ากบ แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ ซดน้ำก่อนนะครับ ว้า ตอนมันเบิดละ ก็กราบขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขออนุญาตขออภัยนะครับเนาะ ผิดตกอีหยัง ก็พี่น้องก็อย่าถือสาเด้อพี่น้องเด้อ การกินมันก็เป็นแต่กินโชว์นะครับเนาะ ถ้าบ่มักบ่ได้ก็ค่อยเว้าติเตียนกันนะครับ แนะนำมาก็ได้ครับผม บ่าวเซียงยินดีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ก็พามากินต้มกบแจ่วผักกะเดา แจ่วกับแจ่วแซ่บๆ ข้าวเหนียว เบิดกองละ ข้าวเหนียวตาฮักยังเลยพี่น้อง ตามนั้นล่ะครับ มื้อหน้า